สวัสดีครับ พบกับความรู้ดีๆ ที่จะนำวิธีการปฏิบัติในการทำงานด้านไฟฟ้าด้วยความปลอดภัยมาฝากทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปดูวิธีการปฏิบัติเปลี่ยนลูกถ้วยแขวนแบบดับไฟ ซึ่งการปฏิบัตินี้เราต้องใส่ใจเรื่องความปลอดภัย และการตรวจสอบสภาพแวดล้อมด้วยนะครับ จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ ก่อนการปฏิบัติงาน เราต้องมีการเตรียมความพร้อม ตรวจสอบสภาพแวดล้อมบริเวณพื้นที่ปฏิบัติงาน กั้นพื้นที่ปฏิบัติงาน หากจำเป็นต้องจอดรถบนพื้นผิวจราจรนะครับ ต้องจัดวางกรวยและป้ายเตือน สัญญาณไฟวับวาบ ตรวจสอบผู้ปฏิบัติงานให้สวมใส่อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล PPE ให้ถูกต้องครบถ้วนตลอดเวลาขณะปฏิบัติงาน จากนั้นผู้ควบคุมงาน Safety Talk กับผู้ปฏิบัติงานทุกคนถึงงานที่จะดำเนินการในวันนี้ ตรวจสอบสภาพหน้างานนะครับ การวิเคราะห์อันตรายก่อนการปฏิบัติงาน ระวังกระแสไฟฟ้าที่จุดปฏิบัติงานและบริเวณใกล้เคียงครับ ระวังแมลงและสัตว์เลื้อยคลาน ระวังอุปกรณ์ที่รื้อถอนร่วงลงมาครับ ระวังตกจากที่สูง ระวังอุปกรณ์ระเบิด ระวังเสาที่อยู่ในสภาพเอนหรือว่ามีรอยร้าวนะครับ ที่อาจจะทำให้หักโค่นได้ ทำกิจกรรม KYT กำหนดมาตรการป้องกันอันตราย สวมใส่อุปกรณ์ป้องกัน ตรวจสอบแรงดัน ระวังสัตว์มีพิษ ปลอดภัยโอเค อุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเค ดำเนินการทำ V-Safe กรณีใช้เครนกระเช้าปฏิบัติงานนะครับ ตรวจสอบสภาพแวดล้อมบริเวณพื้นที่ปฏิบัติงาน ให้มั่นใจว่าเป็นพื้นที่ที่มีความมั่นคงในการรับน้ำหนักตัวรถ ผู้ควบคุมยานพาหนะนะครับนำรถเครนนะครับเข้าพื้นที่ปฏิบัติงาน และมีระยะห่างเพียงพอกับการปฏิบัติงาน ผู้บังคับเครนหรือว่าปั้นจั่นเนี่ยต้องตรวจสอบบริเวณจุดลงขาช้าง และยืนยันไม่มีผู้ปฏิบัติงานคนอื่นอยู่บริเวณนั้นนะครับ จึงทำการลงขาช้างให้ครบทุกข้าง โดยใช้แผ่นรองขาช้างวางก่อนทั้งหมด ผู้ควบคุมงานและผู้ปฏิบัติงานต้องสวมใส่อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล หรือว่า PPE ตลอดเวลาขณะปฏิบัติงาน หากปฏิบัติงานกับเครนกระเช้าเนี่ยผู้ปฏิบัติงานที่อยู่ในใบกระเช้าก็จะต้องใส่ Safety Harness นะครับ แล้วก็คล้องฮุกกับจุดล็อกภายในกระเช้าครับ ติดตั้งกราวที่ตัวรถ เมื่อเราเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้ว เราไปดูกันว่าขณะปฏิบัติงานเพื่อนๆต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มด้วยขณะปฏิบัติงาน ผู้ควบคุมงานแจ้งพนักงาน สั่งการแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง ประสานงานกับศูนย์จ่ายไฟ ยืนยันการดับกระแสไฟอีกครั้งครับ ก่อนปฏิบัติงานต้องตรวจสอบแรงดันไฟฟ้า โดยใช้ Voltage Detector และดำเนินการช็อต ground ค่อมจุดที่ดับไฟที่จะปฏิบัติงาน โดยให้เว้นระยะห่างปฏิบัติงานตามมาตรฐานความปลอดภัยที่กำหนดครับ Lineman ติดตั้ง Coffin Hoist โดยติดตั้งเกี่ยว hook ของ Coffin Hoist กับอุปกรณ์ให้มั่นคง และทำการตรวจสอบซ้ำ Lineman ใช้อุปกรณ์จับสายไฟเพื่อดึง กรณีสายเปลือยนะครับใช้ come along จับสายไฟฟ้า กรณีสายหุ้มฉนวนใช้ freeform นะครับจับสายเคเบิล Lineman ใช้ Coffin Hoist เกี่ยวที่ห่วง come along หรือใช้ freeform แล้วแต่กรณี Lineman ดึงสายไฟฟ้าให้ตึง เพื่อให้รับแรงนะครับแทนลูกถ้วยแขวน โดยผู้ควบคุมงานตรวจสอบระยะสายหย่อนกลาง span หรือถอนลูกถ้วยแขวนแรงสูงที่ชำรุดลงมาทั้งชุด ให้จับวัสดุให้แน่น และระมัดระวังของร่วงหล่นใส่ผู้ปฏิบัติงานด้านล่าง นำลูกถ้วยแรงสูงใหม่ขึ้นติดตั้งครับ ให้ระวังของร่วงหล่นใส่ผู้ปฏิบัติงานด้านล่างด้วยนะครับ Lineman หรือ come along หรือ freeform และ Coffin Hoist ออก ตรวจสอบความเรียบร้อยการติดตั้ง หรือถอนชุด short ground ให้ระวังของร่วงหล่นใส่ผู้ปฏิบัติงานด้านล่างด้วยนะครับ ลงจากเสาไฟฟ้าหรือบังคับกระเช้าเก็บ จับเสาให้มั่นคงปลอดภัย เมื่อเราปฏิบัติงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องดำเนินการขั้นหลังปฏิบัติงานดังนี้ ตรวจสอบความเรียบร้อย และทบทวนกระบวนการปฏิบัติงานหลังจากปฏิบัติงาน โดยผู้ควบคุมงานและทีมปฏิบัติงาน ผู้ควบคุมงานแจ้งพนักงาน สั่งการแก้ไขกระแสไฟฟ้าขัดข้อง ประสานงานกับศูนย์จ่ายไฟ เพื่อดำเนินการปลด short ground นะครับ และขอคืนสภาพโหลดในการจ่ายไฟ ปฏิบัติงานเสร็จแล้ว ถอดและทำความสะอาดอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล หรือว่า PPE นะครับ แล้วก็เครื่องมือปฏิบัติงาน เก็บอุปกรณ์ป้องกันอันตรายบนไหล่ทาง กรวยและป้ายเตือน สัญญาณไฟวับวาบด้วยนะครับ และปิดงาน V-Safe ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เปลี่ยนลูกถ้วยแขวนแบบดับไฟ ทุกขั้นตอนนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนต้องมีความรู้ ความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติงานนะครับ ครั้งหน้านะครับ ผมจะนำความรู้ด้านใดมาฝากกับทุกท่าน โปรดติดตามกันได้นะครับ